สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ตุ้ยก็แวะเข้ามาทักทายทุกๆคน เหมือนอย่างเช่นเคยนะคะ แล้วก็มาตอบรับพลังงานที่ดีๆ แล้วก็ส่งต่อพลังงานที่ดีๆให้กับทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึง เมื่อวานอุบัติเหตุมาก แบบมีแต่เรื่องเปลี่ยนแปลงเรื่องกระทันหัน ทั้งๆที่จะเป็นเรื่องของเอ่อที่พัก ตอนแรกตุ้ยก็ตั้งใจว่าจะไปจะพักที่โรงงาน แต่ก็เกิดอุบัติเหตุนู่นนี่นั่นสุดท้ายแล้ว ต้องเปลี่ยนแปลงกระทันหันตอนกี่โมง สองทุ่มครึ่ง สองทุ่มครึ่ง คือตัวเองต้องอัปเปหิตัวเอง ใช้คำว่าอัป อัปเปหิเลยนะคะ ก็คือต้องประสานงานกับทาง เอช อาร์ ให้หาที่พักให้ใหม่หน่อยนะคะ ก็สุดท้ายแล้วก็ต้องมาพักในตัวเมืองที่จังหวัดระยอง ซึ่งก็โห คือต่างกันแบบ เขาเรียกอะไร หน้ามือหลังมือมากค่ะ ที่พักก็รู้สึกว่าเออ ประทับใจที่พักที่นี่ดูดีมากค่ะ ก็แล้วแต่ แต่มีเรื่องนึง ซึ่งตุ้ยอยากรู้สึกว่า เออ เมื่อวานเนี้ยแบบรู้สึกประทับใจมาก ทั้งๆที่แบบ อืม มันก็ถ้าเราพูดถึงเรื่องของเหตุปัจจัยนะคะ เราก็รู้สึกว่า เออ มันก็อาจจะมีเหตุปัจจัยบางอย่างที่ทำไมเราไม่ได้พักที่โรงงาน แล้วเราต้องมาพักที่ในตัวเมืองระยอง แล้วทำไม <laughs> ทำไมในระหว่างเดินทาง เราต้องมาเจอคุณลุงคนนึง ซึ่งขับรถตกข้างทาง ซึ่งตอนนั้นฝนตกหนักมากค่ะทุกคน อ่ะ แล้วเสร็จก็มี คือตุ้ยอ่ะ คือด้วยความที่แบบเป็นสวนทางกัน แล้วลุงแกแบบฝั่ง ฝั่งขาไปอย่างนี้ ตุ้ยก็ฝั่งขาเข้าในเมืองใช่ไหมคะ แล้วก็เราขับขับ เอ้ย ตายแล้วเกิดอะไรขึ้น แบบฝนก็ตกหนัก เอ้ย มีใครเป็นอะไรไหม อะไรเงี้ย คือมองไม่เห็นเลย เสร็จก็มีรถ รถคันหนึ่ง เป็นเหมือนรถกระ- กระบะ แล้วก็แบบตอนแรกเราแบบเห็นรถคันนี้เปิดไฟสูงแบบ <tsk> รู้สึกว่า เฮ้ย อีรถคันนี้ทำไมเปิดไฟสูงนะ อะไรเงี้ย พอเราขับเลยไป อ๋อ เราเห็นรถลุงคนนั้นน่ะ ตกข้างทางอยู่ เราก็เลยแบบประมวลความคิดใหม่ค่ะ เห็นไหมคะ เกิดการปรุงแต่งตอนแรกตาเห็นรูปใช่ไหมคะ เกิดการปรุงแต่ง ปรุงแต่งไม่ชอบเลย อะไรเงี้ย เสร็จพอ พอเราไปเห็นความจริง อ๋อ เพราะเขาเปิดไฟสูงเพื่อเป็นสัญญาณไว้ว่า เออ ข้างตรงด้านหลังเขาจะมีอุบัติเหตุนะ อะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยแบบ ตอนแรกก็ขับรถผ่านไปแล้วนะคะ ชั่วแวบใจนึงอะค่ะ แวบใจนึงขึ้นมาว่า เฮ้ย เผื่อเขาต้องการความช่วยเหลือ อะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยถอยรถนั้นกลับมา ถอยรถเสร็จกลับมาก็มาเจอน้องผู้ชายคนนึง ซึ่งเขากำลังลงจากรถที่เขาจอดไว้อะค่ะ มาช่วยคุณลุง ก็เลยถามไปว่า เออ มีอะไรที่เราพอจะช่วยได้ไหม อะไรเงี้ยค่ะ น้องเขาก็น้องผู้ชายคนนั้นเขาก็เลยบอกว่าโอเคเขาต้องการแบบ ใช้รถที่แบบลากรถของคุณลุงขึ้นมาจากข้างทางที่ตกอยู่ข้างทาง แต่โชคดีนะคะที่แบบคุณลุงคนนั้นแกไม่เป็นอะไรอะไรเงี้ยก็ปลอดภัยดีอย่างเงี้ยแต่ฝนตกหนักมากแล้วน้องน้องผู้ชายคนนั้นคือเรารู้สึกว่าเออเราชื่นชมหนึ่งคือเขามีน้ำใจที่แบบลงมาช่วยคุณลุงสองคือแบบตัวเองเปียกโชกก็คือทุกคนเปียกโชกหมดตุ้ยกางร่มอยู่คนเดียวค่ะ ด้วยความที่เราก็แบบเออก็เป็นผู้หญิงเนาะ <laughs> อะไรเงี้ยเกี่ยวกันไหมอ่ะก็ พอหลังจากนั้นก็อ่ะเราก็เช็คแล้วลุงโชคดีลุงแกลุงคนนั้นแกแบบเออแกมีเขาเรียกอะไรโซ่ใหญ่ๆอะค่ะคือเพื่อจะมาเกี่ยวรถคันของเราเหมือนกับเออโอเคเดี๋ยวเราจะใช้รถคือด้วยความที่รถตุ้ยเป็นรถกระบะค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าเออถ้างั้นเราก็น่าจะช่วยคุณลุงลากขึ้นมาได้ เสร็จก็หาที่เกี่ยวกับเอ่อเกี่ยวกับโซ่โซ่เหล็กของคุณลุงอันนั้นน่ะคือก็หาทั้งหน้าทั้งหลังรถแล้วก็อ่ะหาหาไม่เจอสุดท้ายก็ ก็เลยรถตุ้ยก็เลยไม่ได้ช่วยคุณลุงแล้วน้องผู้ชายคนนั้นเขาก็บอกเออ แล้วตุ้ยก็บอกเออพอดีพี่จะต้องเข้าไปในพักในตัวเมืองที่ที่ในระยองอะไรเงี้ยด้วยความที่เขาก็มีน้ำใจกับเราอีกนะคะทุกคนอันนี้แบบรู้สึกแบบชื่นชมแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยอะไรเงี้ยเขาก็บอกเออพี่ไปเถอะครับอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดเคอร์ฟิวแล้วอีกอย่างหนึ่งคือการเดินทางคือจากจากตรงจุดที่เกิดเหตุนะคะแล้วเราต้องไป ในตัวเมืองอะประมาณสามสิบกิโลอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกโอเคเราก็เลยรู้สึกว่าเออก็ ณตอนที่แบบ คือเราก็คงก็คือตัดใจตัดใจ ตัดใจเอ่อ จากมาเพราะว่าเราเรารู้สึกว่าเออเราก็ช่วยไม่ได้จริงๆก็ในใจก็ตอนที่ออกมาก็หวังว่าเอ่อน้องผู้ชายคนนั้นก็จะได้ช่วยคุณคุณลุงคนนั้นสำเร็จนะคะก็เป็นรู้สึกแบบรู้สึกชื่นชมนะคะเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากมาแบ่งปันเรื่องดีๆนี้คือ คือเรารู้สึกเราก็ประทับใจประทับประทับใจน้องคนนั้นด้วยด้วยความที่แบบมันก็คงมีเหตุปัจจัยที่แบบเราสามคนได้มาเจอกันแล้วก็มาอยู่ร่วมสถานการณ์กันณตอนนั้นณเวลานั้น นะคะเราก็รู้สึกว่าเออเราก็เลยอยากมามาแชร์ให้ฟังว่าเออบางครั้งคนเราอ่ะ บนโลกใบนี้ค่ะก็ยังมีคนที่มีน้ำใจที่เขาช่วยยินดีจะช่วย โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆก็มีนะคะเราก็แค่ว่าเอ่อมาแบ่งปันน้ำใจให้กันแล้วก็มีอะไรที่พอจะช่วยเหลือกันได้เราก็ มาช่วยเหลือกันนะคะก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวตุ้ยต้องไปทำงานแล้วเพราะว่าจากโรงแรมไปที่ทำงานก็ประมาณสามสิบ สี่สิบ สี่สิบกว่ากิโลนะคะก็ แบ่งปันเท่านี้ก็รู้สึกแบบว่าเออชื่นชมแล้วก็ขอขอขอพลังงานดีๆนะคะได้ได้ ส่งต่อให้กับน้องผู้ชายคนนั้นด้วยแล้วก็คุณลุงได้ได้ปลอดภัยนะคะค่ะวันนี้ก็ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ